สวัสดีครับวันนี้เราอยู่ในย่านเมืองเก่า300ยอด มาทดลองขับ Honda Civic ใหม่ ให้สังเกตกันตรงนี้นะครับรอยเดียวกันไม่มีจุดเชื่อมเพราะว่าทางวิศวกร Honda ได้บอกว่า ได้ทำการลดรอยต่อบนหลังคานะครับซึ่งปกติจะอยู่ใน Honda Accord ครับ ครับจะเห็นได้ว่าด้านซุ้มล้อด้านหลังนี่นะฮะจะมีวัสดุ ผ้านะครับเป็น คลุมทั้งหมดทั้งซุ้มล้อเลยนะครับทั้งด้านในก็คลุมไว้ด้วยนะครับทั้งนี้ก็เพื่อ ลดเสียงรบกวนนะครับรบกวนของซุ้มล้อที่ก้องไปในห้องโดยสารครับ สังเกตไหมครับว่ามีการเปลี่ยนแปลงที่ด้ามจับประตูอย่างไรดูเกลี้ยงเกลาเลยนะครับแล้วเราจะถามว่าช่องเสียบกุญแจอยู่ตรงไหน Honda ออกแบบมาอยู่ตรงนี้นะครับ แวบ อยู่ด้านล่างนี้นะครับ เปิดแล้วก็ปิดออกมาเวลาถ้าตัวกุญแจรีโมทเราแบตหมดนะฮะเขาเอามาไว้ข้างในเพื่อความสวยงามครับ ทดลองขับในเมืองครับถ้าการจราจรที่ค่อนข้างแออัดแล้วก็ แน่นอย่างนี้นะครับ เรื่องการเก็บเสียงนี่ถือว่าเงียบนะครับเพราะเราใช้ความเร็วต่ำ อีกทั้งเนี่ยที่สัมผัสได้ก็คือในเรื่องของความนุ่มของช่วงล่างแล้วก็เบาะนะฮะเบาะมีทรงที่โอบกระชับมากเลยครับตั้งแต่ออกจาก จุดเริ่มต้นแล้ว มีความ ลงไปต่ำผมปรับลงมาต่ำสุดนะฮะก็มีความนุ่มนั่งนุ่มซับแรงสั่นสะเทือนจากผิวถนนได้เป็นอย่างดี ถ้านั่งถ้าใครถนัดมือเท้าเกียร์ตรงนี้ก็มีวัสดุบุนุ่มตรงข้อศอกด้านซ้าย ตรงเกียร์ก็หัวเกียร์ก็อยู่ใน position ที่นะฮะจับปกติเลยครับ ดูกระชับดูแบบ position ที่ได้นะครับดู feeling หนึ่งเหมือนเราขับขี่เกียร์ธรรมดานะครับในการเข้าเกียร์อะไร ต่างๆการเคลื่อนไหวเป็นไปอย่างธรรมชาติครับ ถ้าผมนั่งท่าเซตต่ำสุดลักษณะนี้นะครับเห็นว่าแนวขอบกระจกด้านล่างจะอยู่ต่ำ นี่ฮะพอมองนั่งมาตรงนี้เนี่ย สันตรง จอเครื่องเสียงนั้นก็จะอยู่เสมอแนว ของขอบกระจกด้านล่างนะครับไม่บดบังทัศนวิสัยครับคือไม่ได้แบบว่า โดดออกมาบังถึงตรงนี้นะครับก็จะพอดีกับเป็นอยู่แนวเส้นกับขอบกระจกด้านล่างครับ แม้จะดูว่าตัวถังจะแบนราบราวกับรถสปอร์ตคูเป้นะครับ แต่วงเลี้ยวแคบกระชับ หักเลี้ยวได้ง่ายครับมุมมองกะระยะก็ง่ายเลี้ยวนุ่มเลยฮะ ที่สำคัญเวลาเราออกตัวแตะนิดเดียวอ่ะไม่ว่าผมจะอยู่บนทางพิเศษหรือว่าขณะนี้วิ่งบน ในเมืองการเร่งแซงการแตะนิดเดียวเนี่ย178 แรงม้าเนี่ย มีความกระชับของขุมพลังที่จะออกตัวได้แตะนิดเดียวฮะไปแล้วฮะคือออกตัวได้เร็วกว่าเดิมแล้วก็นุ่มกว่าเดิมมากครับ จังหวะนี้ไหลไปเลยนะครับ เบรกหนึบ การเปลี่ยนเลนฉับไวคล่องนะพวงมาลัยยังไม่มีวัสดุบุนุ่มมาให้นะครับจริงๆแล้วถ้ามันเป็นมนกลมปกติมันก็จะไม่กระแทกเข่านะครับแต่นี่มันเหมือนบานออกมาหน่อย ตรงนี้ก็จะกระแทกเข่านิดนึงนะครับ จุดนี้ยังขาดไปโฉมที่แล้วก็ไม่มีโฉมนี้ก็ยังไม่มีวัสดุบุนุ่มตรงเข่านะครับ จริงๆแล้วถ้าเป็นโค้งเนี่ยก็จะสบายกว่าเดิมไม่ติดอย่างนี้มันติด เป็นจุดนิดนึงนะครับอันนี้แล้วแต่สรีระของแต่ละท่านนะครับว่าจะ เป็นยังไงเพราะว่าถ้าเราขับบนทางโค้งทางเขาหรือว่าขับระยะไกลขึ้นจุดนี้ก็อาจจะเป็นจุดที่เราสังเกตเวลาไปโดนอะไรอะไรเราก็มาจับเอ๊ะไม่มีวัสดุบุ๋มนุ่มแต่ก็ อยู่ขึ้นอยู่กับท่านั่งการขับขี่แล้วก็สรีระของแต่ละท่านนะฮะเป็นจุดสังเกตอีกจุดหนึ่ง สำหรับผิวสัมผัสนะครับพวงมาลัยมีความนุ่ม กระชับหุ้มหนังนะครับในรุ่นท็อปในรุ่น RS นี้ด้านซ้ายมือเนี่ยก็ยังมีเช่นเดิมนั่นก็คือ Honda Lane Watch สามารถที่จะ มองมุมอับสายตาทางด้านซ้ายมือไม่จำเป็นต้องเปิดไฟเลี้ยวนะครับ กดเวลาเราไปในพื้นที่คับแคบก็ช่วยมองได้เป็นอย่างดีครับหนึ่งในระบบที่เพิ่มเข้ามานอกเหนือจาก Honda Sensing ซึ่งเป็นอุปกรณ์มาตรฐานแล้วอีกหนึ่งฟังก์ชันก็คือเมื่อเราจอดรถตรงไฟแดงเนี่ยครับ เผลอๆเนี่ยหรือว่าบางทีคุณอาจจะดูมือถือหรือทำนู่นทำนี่นะครับเมื่อรถข้างหน้าเคลื่อนตัวออกนะครับระบบก็จะมีสัญญาณเตือนแสดงให้คุณรู้ว่ารถข้างหน้าได้เคลื่อนตัวไปแล้วนะครับ ครับจะมีสัญญาณเตือนนะครับว่ารถข้างหน้าเคลื่อน เราก็แตะคันเร่งออกไปนะครับการปรับของ ช่องปรับอากาศนะครับเป็นปุ่มยื่นออกมานะครับอันนี้ไม่ต้องเอื้อมจับมือซ้ายขวาได้อย่างสะดวกในโพสิชันท่านั่ง แอร์ตรงนี้มือหมุนปรับเครื่องปรับอากาศก็มีผิวสัมผัสที่เป็น ขรุขระหน่อยแล้วก็เป็นแวววาวเพื่อให้เราหมุนปรับได้ตรงทิศทางมากยิ่งขึ้นครับ เดี๋ยวผมจะขึ้นทางพิเศษนะครับ ตอนนี้ฟ้าก็เริ่มครึ้มๆแล้ว ตอนนี้เราจะผ่านลูกระนาดที่เป็นทางรถไฟนะครับดูการซับแรงน้ำมัน ดูมีความนุ่มนวลมากนะครับสำหรับช่วงล่าง กระแทกแล้วมีความนุ่มนวลไม่ ดีดดิ้นออกไป เราจะไป ทางพิเศษกันนะครับไปลอง ทางนอกเมืองกันบ้าง แอร์ฉ่ำเย็นนะครับช่องแอร์มีความรู้สึกว่ามันฉ่ำไวฉ่ำเย็น Paddle Shift หลังพวงมาลัย ช่วงนี้นะครับช่วงของ พวงมาลัยตรงช่องนี้นะครับตรงช่องมองที่เป็นหน้าปัดเนี่ยตรงช่องนี้จะกว้างมากนะครับทำให้เรามองหน้าปัดที่มีขนาดใหญ่ได้ครอบคลุมเต็มพื้นที่ครับ แต่ขณะเดียวกันความกระชับของพวงมาลัยก็ยังมีมาให้ฮะมีร่องอยู่ที่ด้านซ้ายและด้านขวาของนิ้วโป้งที่เกี่ยวเวลาถ้าคุณจะขับขี่แบบสปอร์ตยิ่งขึ้นครับ ปุ่มสวิตช์ต่างๆก็ จะเป็น เน้นการใช้งานจะสังเกตว่า ปุ่มนี้จะไม่ได้เป็นวัสดุดำเงาแต่ว่าจะดำเงาอยู่ขอบข้างๆของพวงมาลัยปุ่มสัมผัสนี้เน้นการใช้งานนะครับมี ความตะปุ่มตะป่ำของผิว
One time like this, make it pop like this, make it knock like this, make it drop.
ขึ้นลงนะมันจะมีคลิกคลิกแล้วก็ทำให้เรา ได้ตอบสนองการใช้งานมองทางมองหน้าปัดนะครับไม่ต้องมามองปุ่มว่าปุ่มมันเลื่อนหรือยังนะครับ มุมตกกระทบแสงเป็นอย่างไรนะครับตรงด้านบนนี้เป็นสีดำ ดำด้านนะครับไม่สะท้อนเงา แต่ถัดลงมาช่วงด้านล่างที่ไม่ใช่ระดับสายตาการมองขับขี่นะครับก็เป็น สีดำเงานะครับสีดำเงาก็เพิ่มความหรูหราอลูมิเนียมที่ขอบช่องแอร์ทั้งหมดนี้นะครับเหมือนเขาบอกว่าเหมือนงานคราฟต์นะครับก็จะเป็นสีเงินด้านนะครับจะไม่สะท้อนแสงให้แสบตา เสา A นะครับจะมี ลักษณะเหลี่ยมนิดหน่อยนะครับถ้าจะดูจะมีความคมเหลี่ยมนิดหน่อยเป็นมิติก็ดูแล้ว มีความให้ทัศนวิสัยที่กว้างนี่นะครับ มุมมองด้านหลังเป็นอย่างไรแม้จะ เป็นทรงที่ลาดลงคล้ายรถคูเป้นะครับกระจกทรงเรียว มองได้พอดีกระจกนะครับมีทัศนวิสัยที่เคลียร์ออกแบบให้เปิดฝาท้ายอย่างง่ายดายนะครับ ผมกดทีเดียว คลิก ฝากระโปรงท้ายก็เด้งขึ้นอย่างง่ายดายนะครับ และแม้ว่าจะ ไม่สามารถพับเบาะท้ายได้แต่ห้องสัมภาระ ก็กว้างขวางพอสมควรครับ น่าเสียดายนะครับตรงนี้ถ้าที่เราคุ้นเคยก็จะเป็นช่องแอร์สำหรับเบาะแถวที่ 3 นะครับ Honda Civic ใหม่ ไม่มีช่องแอร์สำหรับเบาะแถวที่ 3 มาให้ แต่ไม่มีไม่เป็นอะไรนะครับตรงนี้น่าจะเจาะเป็นช่องไว้สำหรับ วางสมาร์ทโฟนหรือวางสิ่งของก็จะดูไม่ล้นจนเกินไปครับ Honda Civic ใหม่ทุกรุ่นนะครับเป็นเครื่องยนต์เบนซิน 1.5 VTEC Turbo ที่ได้รับการพัฒนาและปรับปรุงใหม่นะครับให้พละกำลังสูงถึง 178 แรงม้า แต่ที่แน่นอนนั่นก็คือพละกำลังนะครับแตะนิดเดียวเนี่ยแป๊บเดียว 120 แล้วครับ ช่วงสั้นๆมาชาร์จไวขึ้นนะครับสำหรับ Honda Civic เป็น character ใหม่ของ Civic เลยนะครับในการที่ว่าออกตัวเร็วแล้วก็ เพิ่มความนุ่มในการขับขี่นุ่มและแรงขึ้นนะครับอันนี้เห็นได้ชัดแม้ว่าผมจะขับขี่ในเมืองก็ตามยิ่งมาบนทางพิเศษอย่างนี้เราได้มีการเพิ่มความเร็วนะครับก็จะเห็นว่า จุดนี้แสดง character ใหม่ได้อย่างเด่นชัดครับ การแตะนิดนึงนะครับผมแตะเป็นเปอร์เซ็นต์ไม่ถึง 10% ดีนะ คันเร่งไม่ได้เบายวบแตะแล้วไปนะครับคันเร่งจะมีความหนืดนุ่มแล้วก็แตะแล้วก็มีความรู้สึกว่าไม่ได้ยวบไปแต่รถเนี่ยก็จะพุ่งไปเลยนะฮะเนี่ยแตะนิดเดียวประมาณ 5% 10% นี่ครับนิดเดียวขึ้นไปเลยนะครับ เร่งแซงนิดนึงก็จะมีเสียง ของเครื่องยนต์ทำงานครับแต่ก็ไม่ได้โหวกเวกโวยวายให้หนวกหูนะครับจะเป็นเสียงเหมือนมีการเก็บเสียงให้นุ่มลง แต่ขณะเดียวกันสิ่งที่ต้องสังเกตก็คือพื้นผิวของถนนก็จะมีความแตกต่างเมื่อกี้นะฮะเมื่อกี้ค่อนข้างเรียบแต่นี้เรียบน้อยกว่าก็จะมีเสียงก้องมาบ้างนะครับเมื่อเราขับขี่ด้วยความเร็วแต่ถ้าคนที่โฟกัสด้วยความขับขี่ในเรื่องของสปอร์ตนั้นก็คงจะโฟกัสที่เส้นทางช่วงล่างและสมรรถนะครับเรื่องของเสียงนั้น ก็โฟกัสน้อยลงไปนะครับขณะที่เราขับขี่ตรงนี้ซึ่งตรงนี้ถ้าเราขับขี่ในเมืองเนี่ยการเก็บเสียงก็ลดลงมาหมายถึงว่าการเก็บเสียงก็ดีขึ้นนะครับอยู่ในระดับการใช้งานแบบในโซน comfort ครับ ช่วงล่างมีความนุ่มนวลและหนึบนะครับ แล้วก็มีการเก็บเสียงถ้าเทียบกับโฉมที่แล้วถ้าลักษณะนี้เนี่ยเก็บเสียงได้ดีกว่าเดิมครับ ความเร็วปลายขึ้นมาไวนะครับต้นก็ไวปลายก็ไหล safety ก็ดีขึ้นนะครับในการ balance น้ำหนักในการเบรกและการหักเลี้ยวฉับไว การเลือกโหมดขับขี่สามารถปรับเปลี่ยนได้ที่คอนโซลเกียร์ตรงนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะลองเปลี่ยนมาที่โหมดสปอร์ตนะครับว่า feeling ขับขี่จะเป็นอย่างไร นั้นคือนะครับก็จะมีหน่วงเล็กน้อยนะครับหน่วงเล็กน้อยแล้วก็เข้าโหมดสปอร์ตหน้าปัดก็จะเปลี่ยนเป็นสีแดง มีความฉับไวยิ่งขึ้นนะเสียงก็จะครางขึ้นให้เราได้ feeling ในอารมณ์ของสปอร์ตครับ พวงมาลัยในขณะที่เราใช้ความเร็วสูงขึ้นนะครับ รวมถึงทางที่เป็นคอสะพานอย่างนี้นะครับ พวงมาลัยมีความนิ่งตรงนะครับมีเสถียรภาพให้ผู้ขับขี่ไม่ต้องเกร็งไม่วอกแวกครับ ถือว่าเป็นอีกจุดหนึ่งของ Honda Civic ใหม่เป็นจุดเด่นเลยครับแต่ผมจะลองขึ้นจ้ำเนินให้ดูอีกรอบนะฮะในความเร็วสูงนะครับ นะครับมาเร็วลงวุบคือหมายถึงว่า ไม่โหวงไม่ ขึ้นไปแล้วมีแต่อากาศนะครับลงมาแล้วก็มีความนุ่มนวลไม่ช่วงล่างมีการยืดยุบไม่กระแทกแรงนะฮะ soft น้ำหนักแล้วก็ balance น้ำหนักได้ดีครับ อันนี้ไม่ได้บอกว่าเราจะไปซิ่งที่ไหนแต่พูดถึง เรา พูดถึงในกรณีที่เผลอไผลหรือว่ามีช่วงฉุกละหุกนะครับเรื่องการทรงตัวนั้นก็จะช่วยเราได้อย่างมากนะครับ การเบรกในช่วงยูเทิร์นครับ เบรก balance ดีครับ การ turn เข้าโค้งเพื่อกลับรถครับ ออกตัวเร็ว ซึ่งตัวนี้นะครับเป็นรุ่นท็อป Civic RS ราคา ทอนจาก 1,200,000 บาท 100 บาทนะครับ ราคา 1,199,900 บาทครับ ส่วนจะถูกใจคุณมากน้อยแค่ไหนนั้นต้องไปลองขับลองนั่งและเช็คออปชั่น ว่าตรงกับไลฟ์สไตล์ของคุณที่สุดหรือไม่นั้น ต้องติดตามไปที่โชว์รูมกันเลยครับ drivetripper.com แล้วก็ติดตามได้ทาง Facebook Fanpage Drive Tripper และช่อง YouTube ช่องนี้นะครับ กด Subscribe หรือว่ากดแชร์กดติดตามได้ ว่าจะมีการทดสอบและเดินทางกับรถยนต์รุ่นใหม่ๆจะได้ไม่พลาดข่าวสารยานยนต์ครับ ขอบคุณสำหรับการติดตามนะครับผมพิชัยมุนจัดสวัสดีครับ